ชิริวชิริวดูทรงผมของเป็ดดิเขาเรียกว่าเป็ดหัวจุก
อันนี้ให้ให้เขามาใน
ให้เป็ดลงน้ำอ่ะ
อ๋อเป็ดเขาก็จะลงน้
เออ เออเป็ดลงเล่นน้ำสบายเลย
ไหนคือปลามาดูสิลองโยนลงน้ำดิลูกเป็ดจะลงน้ำลูกเป็ดบ้านนี้ทรงผมเท่อะ
อ๋อตัวนั้นอ่ะดู
เออใช่ใช่สวยด้วยทรงผมเท่จริงๆทรงผมเท่จริงๆค่ะ
พี่นุ้ยพามันไปซ้อม
นี่น้องก็จะมาลงเล่นน้ำตรงนี้นะคะทุกคนดูดิ
ให้เป็ดกินเองต้องตอบผู้ใหญ่ด้วยดูเวลาผู้ใหญ่ นาวาครับ
น้องกินเสร็จแล้วก็จะมาเล่นน้ำนะคะ
นาวาไม่เข้ามาในเฟรม
อ่าดูเป็ดดูเป็ดดูเป็ดเล่นน้ำ เป็ดเล่นน้ำให้เราดู
เป็ดกินขนมปัง
ความรู้ใหม่
แล้ว
ปลาแล้วเป็ดมันจะมีจระเข้หรือเปล่า
เฮ้ย
เป็ดก็จะลงน้ำถ้าใครโยนลง
อ๋อใช่ใช่เนี่ยเป็ดมันจะลงไปในน้
อ๋อ เออเออแบบนั้นก็ดี
อาหารเป็ดกับ
อ่านี่ขอแม่มาลุกก็ได้
อะไรลูก
ขนมปัง
อยากได้ขนมปัง ดูนี่ดูนี่น้องก็อยู่ทางโน้นก็เยอะเลยจะได้เล่นน้ำให้เราดูไง เดี๋ยวเป็ดก็จะได้เล่นน้ำให้เราดูนะคะดูดี อ่าดูเป็ดดูเป็ดดูเป็ดเล่นน้ำ เป็ดเล่นน้ำให้เราดู
เป็ดกินขนมปัง
ความรู้ใหม่
น้องอาร์ตี้ก็พาชมเนาะพาเพื่อนๆมาชมเป็ดอ่ะจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่อารมณ์เขาใหญ่นะคะ
นี่เลย
อาทิ้งลองให้เป็ดนี่สิ
ดูดิ
ให้เขาสิ
โอ้โหน้องน่ารัก
ปลาแล้วเป็ด มันจะมีจระเข้หรือเปล่า เป็ดก็จะลงน้ำถ้าใครโยนลง
อ๋อใช่ใช่เนี่ยเป็ดมันจะลงไปในน้
อ๋อ เออเออแบบนั้นก็ดี อ่ะ อ่ะ
อาอาชิริวกับอาที่ใส่เสื้อตัวเดียวกันเลย
เขากลัวแล้วนะ เขากลัวเราแล้วนะให้เป็ดลงน้ำอ่ะ
อ๋อเป็ดเขาก็จะลงน้
เออ เออเป็ดลงเล่นน้ำสบายเลย
ไหนคือปลามาดูสิ ลองโยนลงน้ำดิลูกเป็ดจะลงน้ำลูกลูกมอง
น้องเป็ดกลัวเราแล้วนะ
มองหน่อยอาที่
ตรงนี้ก็จะเล่นน้ำคลองจ้าเนาะ
เอา
นี่ให้น้องเป็ดอ่ะจ้ะ ให้เป็ดลงน้ำอ่ะ
อ๋อเป็ดเขาก็จะลงน้
เออ เออเป็ดลงเล่นน้ำสบายเลย
ไหนคือปลามาดูสิ ลองโยนลงน้ำดิลูกเป็ดจะลงน้ำลูกต้นเหรอ
นี่จ้ะ เด็กๆก็จะให้อาหารเป็ดสนุกสนานกันเลยจ้าทุกคนเนาะน้องก็อยู่
ว้าว
อยู่แบบธรรมชาตินะคะทุกคนดูดิเนาะ
มารู้มารู้มาอยู่
อาหารเป็ดกับ
อ่านี่ขอแม่มารู้ก็ได้
อะไรลูก
ขนมปัง
อยากได้ขนมปัง ดูนี่ดูนี่น้องก็อยู่ทางโน้นก็เยอะเลย
เป็ดหัวโจก หัวโจกหรือหัวจุก หัวโจก
ไม่มีใครเอาเอา
หัวโจกหรือว่าหัวจุก
นี่
ถ้าเราทำผมอาร์ตี้สวยขึ้นมันจะเหมือนเป็ด
น้องเป็ดก็จะเล่นน้ำตรงนี้สนุกสนานเลยจ้ะอากาศร้อนๆเนาะ
ไข่เป็ดเลย
อากาศร้อนๆน้องเป็ดเด็กๆก็มาให้อาหารเป็ดอ่ะ
ปีละครั้ง
อ่ะเหมือนเราไปเที่ยวเลยนะคะทุกคนบรรยากาศตรงนี้สบายมากอ่ะจ้ะ บ้านน้องอาร์ตี้นะคะก็มีเป็ดให้จ้ะ เอาขนมปังมาให้เนาะ
พี่นุ้ยได้กินไข่
ขนมปังมาให้
ไปไกลมาก
อ่ะน้องมารู้ให้ให้ให้อาหารเป็ดลง
ไม่ลงเหรอ ปลาเขาอยากไปอยู่กับชิวิว
ให้อาหารเป็ดเป็ดน้องก็อยู่
มัน
เป็ดแบบนี้
ว้าวน่า
อยู่แบบธรรมชาตินะคะทุกคนดูดิเนาะ
รักทุกคน มารู้มารู้มาอยู่
ให้เป็ดลงน้ำอ่ะ
อ๋อเป็ดเขาก็จะลงน้ำ
อ่า อ่าเป็ดลงเล่นน้ำสบายเลย
ไหนคือปลามาดูสิลองโยนลงน้ำดิลูกเป็ดจะลงน้ำลูก
เด็กๆเด็กๆกำลังให้อาหาร
เอาไปเลยเพื่อน
ที่
อาหารเป็ดจ้าทุกคนดูดิ
อ่ะป้าฮิวเนี่ยที่ที่
เป็ดบ้านนี้ทรงผมเท่อะ
เออตัวนั้นอ่ะดู
เออใช่ใช่สวยด้วยทรงผมเท่จริงๆทรงผมเท่จริงๆค่ะ
พี่นุ้ยพามันไปฟาร์ม
อ๋อรู้เลย
อ่าดูเป็ดดูเป็ดดูเป็ดเล่นน้ำ
เป็ดกินขนมปัง
เป็ดเล่นน้ำให้เราดู
เป็ดกินขนมปัง
ความรู้ใหม่
ที่น้องอาร์ตี้ก็พาชมเนาะพาเพื่อนๆมาชมเป็ดอ่ะจ้ะ
ทุกคน ตอนนี้เราอยู่อารมณ์เขาใหญ่นะคะ
นี่เลย
อาทิ้งลองให้เป็ดนี่สิ
ดูดิ
ให้เขาสิ
โอ้โหน้องน่ารัก
เอาไปเลยเพื่อน
เด็กๆเด็กๆกำลังให้อาหาร
ที่
อาหารเป็ดจ้าทุกคนดูดิ
อ่ะป้าฮิวเนี่ยที่ที่ อ๋อโยนโยนมานี่มานี่มามาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลย
เขาบอกว่าในบ่อมีอะไรสักอย่าง
พาเพื่อนเพื่อนป้าป้าเขาไปไปไป
โอเคต่อไปรู้แล้วไม่ต้องไปต่างจังหวัดมานัดกันมาบ้านพี่นุ้ย
ใช่มาตรงนี้สบายเลยเนาะ
ยื่นเงินไปคนละ พัน
เราไม่ได้ไปไกลเลย เด็กๆเด็กๆกำลังให้อาหาร
เอาไปเลยเพื่อน
ที่
อาหารเป็ดจ้าทุกคนดูดิ
อ่ะป้าฮิวเนี่ยที่ที่
ปีละครั้ง
อ่าเหมือนเราไปเที่ยวเลยนะคะทุกคนบรรยากาศตรงนี้สบายมากอ่ะจ้ะ บ้านน้องอาร์ตี้นะคะก็มีเป็ดให้เรา
อาหารเป็ดกับ
อ่านี่ขอแม่มาลุกก็ได้
อะไรลูก
ขนมปัง
อยากได้ขนมปัง ดูนี่ดูนี่น้องก็อยู่ทางโน้นก็เยอะเลย แล้วก็มาดูตรงนี้จ้ะ
อ๋อรู้เลย
อ่าดูเป็ดดูเป็ดดูเป็ดเล่นน้ำ
เป็ดกินขนมปัง
เป็ดเล่นน้ำให้เราดู
เป็ดกินขนมปัง
ความรู้ใหม่
จะได้เล่นน้ำให้เราดูไง เดี๋ยวเป็ดก็จะได้เล่นน้ำให้เราดูนะคะดูดี แล้วก็มาดูตรงนี้จ้ะ เราดูเนาะ เราไม่ต้องไปเที่ยวไกลเลยจ้ะในหมู่บ้านปีชาของเราเองนะคะ ทุกคน บ้านเพื่อนของน้องมารุเนาะ แล้วก็มาดูตรงนี้จ้ะ อ่าเหมือนเราไปเที่ยวเลยนะคะทุกคนบรรยากาศตรงนี้สบายมากอ่ะจ้ะ บ้านน้องอาร์ตี้นะคะก็มีเป็ดให้เรา
เดี๋ยวนี้เขาไม่ไข่แล้วเขาแก่แล้ว
คือเลี้ยงนานแล้ว
ไปทางนู้นดิมี
เขาแก่แล้วก็ไม่ไข่ใช่ไหม
แต่ขนสวยมากเลยนะขน
จะได้เล่นน้ำให้เราดูไง เดี๋ยวเป็ดก็จะได้เล่นน้ำให้เราดูนะคะ ดูดี แล้วก็มาดูตรงนี้จ้ะ เที่ยวชมในสวนนะจ้ะ บ้านร่มรื่นน่าอยู่มากๆอะจ้ะทุกคนเนาะ
สมัยก่อนมีไก่งวงไก่งวง
ดูที่ โอ้โห เรามาเที่ยวในสวนจ้าทุกคนสวนบ้านเพื่อนของมารุนะคะ ทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็มา
มานี่มานี่มามาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลย
เขาบอกว่าในบ่อมีอะไรสักอย่าง
<laughs> เป็ดหัวจุก อ่ะเอา เอาขยับให้น้องไปเล่นหน่อย ขยับให้น้องไปเล่น เล่นน้ำหน่อย น้องเป็ดอยู่ข้างหลังอ่ะ
ตอนเหรอ
นี่จ้ะ เด็กๆก็จะให้อาหารเป็ดสนุกสนานกันเลยจ้า ทุกคนเนาะ
มาเพื่อนเพื่อนป้าป้าเขาไปไปไป
โอเคต่อไปรู้แล้วไม่ต้องไปต่างจังหวัดมานัดกันมาบ้านพี่นุ้ย
ใช่ มาตรงนี้สบายเลยเนาะ เราไม่ได้ไปไกลเลย เที่ยวชมในสวนนะจ๊ะ บ้านร่มรื่นน่าอยู่มากๆอะจ้ะทุกคนเนาะ
สมัยก่อนมีไก่งวงไก่งวง
ดูที่
ตอนเหรอ
นี่จ้ะ เด็กๆก็จะให้อาหารเป็ดสนุกสนานกันเลยจ้าทุกคนเนาะ
กับคุณแม่เร็ว
มันก็อยู่แบบธรรมชาตินะคะ
อ่า
ในสวนเนาะ
นาวานาวาหายไปไหน
สวนสวย
นาวาหลุดเฟรมนาวาหายไปไหน
ๆน้องเป็ดอยู่ข้างหลังค่ะ น้องเป็ดอยู่ข้างหลัง ให้เป็ดลงน้ำอ่ะ
เป็ดเขาก็จะลงน้
เออเป็ดลงเล่นน้ำสบายเลย
ำไหนคือปลามาดูปลาเลยลองโยนลงน้ำดิลูกเป็ดจะลงน้ำลูก
อ่ะดูเป็ดดูเป็ดดูเป็ดเล่นน้ำ เป็ดเล่นน้ำให้เราดู
ความรู้ใหม่
มานี่มานี่มามาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลย
เขาบอกว่าในบ่อมีอะไรสักอย่าง
อ่ะเหมือนเราไปเที่ยวเลยนะคะ ทุกคนบรรยากาศตรงนี้สบายมากอ่ะจ้ะ บ้านน้องอาร์ตี้นะคะ ก็มีเป็ดให้เรา
ตอนเหรอ
นี่จ้ะ เด็กๆก็จะให้อาหารเป็ดสนุกสนานกันเลยจ้า ทุกคนเนาะ
เป็ดบ้านนี้ทรงผมเท่อะ
เออใช่ใช่สวยด้วยทรงผมเท่จริงๆทรงผมเท่จริงๆค่ะ เด็กๆเด็กๆกำลังให้อาหาร
เอาไปเลยเพื่อน ที่
อาหารเป็ดจ้าทุกคนดูดิ
อาป้าฮิวไงที่ที่
เราดูเนาะ เราไม่ต้องไปเที่ยวไกลเลยจ้ะในหมู่บ้านปีชาของเราเองนะคะ ทุกคน บ้านเพื่อนของน้องมารุเนาะ ที่น้องอาร์ตี้ก็พาชมเนาะพาเพื่อนๆมาชมเป็ดอะจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่อารมณ์เขาใหญ่นะคะเอาทิ้งลองให้เป็ดนี่สิ
นี่เลย ดูเด้
ให้เขาสิ
โอ้โหน้องน่ารัก เที่ยวชมในสวนนะจ๊ะ บ้านร่มรื่นน่าอยู่มากๆอะจ้ะทุกคนเนาะ
สมัยก่อนมีไก่งวงไก่งวง
ดูที่ อ่ะเหมือนเราไปเที่ยวเลยนะคะทุกคนบรรยากาศตรงนี้สบายมากอะจ้ะ บ้านน้องอาร์ตี้นะคะก็มีเป็ดให้เรา
มานี่มานี่มามาใกล้ๆเลยมาใกล้ๆเลย
เขาบอกว่าในบ่อมีอะไรสักอย่าง
อาหารเป็ดกับ
อ่านี่ขอแม่มาลุกก็ได้
อะไรลูก
ขนมปัง
อยากได้ขนมปัง ดูนี่ดูนี่น้องก็อยู่ทางโน้นก็เยอะเลย
มานี่มานี่มา